รายการโหนกระแสวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอย ในฐานะผู้ดำเนินรายการผลิตในนามบริษัท ดีคืนดีวันจำกัดออกอากาศทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบห้านาที ทางช่องสามกดเลขสามสามสัมภาษณ์กลัฟคณาวุฒิไตรพิพัฒน์พงศ์พระเอกคนใหม่ล่าสุดของช่องสาม มีพี่น้องกี่คนมีพี่สาวอีกหนึ่งคนครับทางคุณแม่ผมจะเหมือนคุณพ่อแม่จะหมวยหมวยนิดนึง ทำไมชื่อกลัฟมาจากชื่อบริษัทคุณพ่อเกรทยูเนียนโปรดักต์เลยเอาตัวข้างหน้ามารวมกัน จี ยู พี เป็นคำว่ากัฟ ทำไมอยู่ดีๆเป็นกลัฟ ผมไปเปลี่ยนเองให้เป็นกลัฟอยากให้ชื่อมีความหมายกลัฟแปลว่าอ่าวครับกับกับเฉยๆก็ตลกดี แต่อยากให้มีความหมายในชื่อของเรากระแสน้องมาเป็นเบอร์ต้นต้นแซงโค้งศิลปินใหม่ๆรู้สึกยังไงกับตรงนี้ ก่อนอื่นต้องขอบคุณพี่ๆแฟนคลับพูดกันตรงๆว่าถ้าไม่มีพี่ๆแฟนคลับคอย support เราจะมาถึงจุดนี้ไม่ได้พี่ๆเขาช่วย support เราทุกเรื่อง เคยเล่นละครกับช่องสามเรื่องมาเฟียเลือดมังกรตอนสิงห์เป็นพี่ติ๊กเจษฎาภรณ์ตอนช่วงวัยรุ่นเล่นประมาณสองซีนครับ มีซีนหน้าบรรพบุรุษและซีนไปขึ้นรถเพื่อไปสนามบินเป็นเรื่องแรกตื่นเต้นมากต้องมาเจอพี่ติ๊กพี่อู เราเล่นได้ยังไง ตอนแรกเราไปเรียน acting อยู่ช่วงม สี่ เหมือนครูที่สอน acting ผมเขาเป็น acting coach ในกองพี่ออฟ พงษ์พัฒน์เขากำลังหา cast นักแสดงบทนี้เขาก็เอาเด็กๆในคลาสไป cast กับพี่แดงธัญญา ปรากฏว่าใครจะไปคิดวันนั้นสิ่งที่พี่แดงได้เห็นกลายเป็นตัวจุดประกายตัวหนึ่ง ทำให้กลับโด่งดังเหมือนพี่ติ๊กยังไม่ขนาดนั้นครับหัวเราะที่เดินไปช่องสามตกใจมากคิดว่ามีงานแห่อะไรดอกไม้เต็มกำแพงพอเดินไปดูใกล้ๆเป็นแบงค์หนึ่งร้อยห้าร้อยหนึ่งพัน ขอละลาบละล้วงวันนั้นได้ของขวัญจากความรักแฟนๆเป็นมูลค่าเท่าไหร่เห็นว่าสามคันรถที่แบกกลับไป ไม่แน่ใจเหมือนกันเท่าที่รู้จะมีช่อหนึ่ง สองจุดห้า แสนมั้งครับแค่ช่อเดียว แต่ชื่ออื่นไม่ทราบมีมูลค่าเท่าไหร่ไปถามผู้จัดการและคุณแม่มาแล้วคุณแม่บอกว่าวันนั้นที่มาช่องสามมีคนที่รักลับส่งสิ่งของเงินต่างๆนานา ทำสัญลักษณ์แทนความรักส่งมาให้เบ็ดเสร็จเกือบสองล้านบาท สองล้านเลยเหรอครับผมรับทราบแค่ผ่านผ่านคนจัดการจะเป็นทางคุณแม่ นี่เป็นส่วนน้อยเคยมีความรักของแฟนคลับที่ส่งมาให้ในวันรับปริญญาครั้งนั้นเขาส่งมาเบ็ดเสร็จ รวมเป็นตัวเงินเท่าไหร่น่าจะสามล้านได้มั้งครับที่ถามและพูดเป็นตัวเงินที่กลับได้มามีที่มาที่ไปเพราะเงินที่กลับได้มา สองถึงสาม สามล้านไม่ได้เก็บไว้คนเดียวเอาไปทำอะไร แล้วแต่โอกาสบางครั้งนำไปบริจาคบางครั้งนำไปมอบให้โรงพยาบาลวาเลนไทน์ที่ผ่านมานำเงินที่พี่ๆแฟนคลับให้เรานำไปบริจาคให้โรงพยาบาล สี่ภาพไม่ได้เอาไว้ทั้งหมดให้แฟนๆได้มีการทำบุญร่วมกัน ใช่เหมือนเป็นการร่วมบุญกันแล้วกัน แฟนคลับไปถึงจีนแม่จีนเยอะมากใช่ครับพี่ๆแฟนคลับที่จีนจะเยอะมากๆแต่เราไม่มีโอกาสได้ไปเจอ รถเมล์มีรูปกลัฟที่ไหนน่าจะไต้หวันไม่ใช่โฆษณาไม่ใช่ครับเขาทำเพราะรักอยากเห็นกลัฟมีรูปอยู่บนรถที่วิ่งผ่านไปมา พี่ๆเขาอยากทำให้คนต่างประเทศรู้จักเรามากขึ้นด้วย อีกรูปที่ไหน เอ็ม บี เค แฟนคลับลงเงินลงขันทำสิ่งนี้ให้กลัฟเนื่องในวันอะไร น่าจะวันเกิดที่ เอ็ม บี เค ทำหลายครั้ง สิบล้าน น่าจะใช่ครับเขารักของเขาเขาจ่ายคนละนิดละหน่อยเอามารวมรวมกันแล้ว บี ที เอส แม่จีนทำให้ไหม น่าจะแม่จีนครับพี่ว่าไลโอพี่ก็ว่าเยอะทั่วประเทศของกลัฟมาเหนือเมฆจริงๆต้องยอมหลายคนอาจสงสัยกลัฟเป็นใคร โด่งดังมาจากอะไรถ้าโด่งดังจริงๆน่าจะทานท้ายเดอะซีรีส์เล่นกับพี่มิวเป็นซีรีส์วาย มีการจิ้นกันได้รับกำลังใจจากแฟนๆเยอะมากถึงขั้นไหน ก็มีถึงขั้นอยากให้รักกันจริงๆด้วยเคมีอะไรต่างๆเวลาผมอยู่กับพี่เขาหรือพี่เขาอยู่กับผม พี่เขาเป็นคนคอยใส่ใจเวลาอยู่กับผมมันดูน่ารักมันดูจิ้น โด่งดังในซีรีส์วายมีคนชื่นชอบมีแฟนคลับจากต่างประเทศทำไมวันนี้เลือกเซ็นสัญญากับช่องสาม ผมว่าก้าวนี้มันเป็นก้าวสำคัญสำหรับผมตัวผมเองอยากจะหาประสบการณ์ในการแสดงที่มีความท้าทายมากยิ่งขึ้น ตอนแรกเราได้ลองเล่นซีรีส์แล้วเราอยากลองทำอะไรที่จริงจังมากยิ่งขึ้น และรู้สึกมีความกระตือรือร้นมากยิ่งขึ้นในการทำงานเราก็เลยเลือกตัดสินใจมาอยู่กับช่องสาม ตัดสินใจนานไหมตัดสินใจไม่นานเพราะเคยร่วมงานกันมาแล้วช่องเป็นช่องมีคุณภาพพอได้ทำงานด้วยก็สบายใจ และรู้สึกได้ถึงความเป็นมืออาชีพก็อยากพัฒนาตรงนี้ด้วย นอกจากแม่จีนมีแม่ไหนอีกแม่เกาหลีญี่ปุ่นก็มีครับแถบทวีปอเมริกาใต้ก็มีครับ วันนี้พรีเซนเตอร์ไม่เกือบสิบตัวจริงไหมใช่ครับทยอยถ่ายอยู่ครับบางตัวถ่ายเสร็จแล้วและบางตัวที่กำลังถ่ายและบางตัวยังไม่ได้ถ่าย พ่อทำงานเกี่ยวกับอะไร พ่อเปิดธุรกิจส่วนตัวทำเกี่ยวกับบรรจุภัณฑ์แม่จะช่วยคุณพ่อพี่สาวก็ช่วยคุณพ่อ เพราะเขาเรียนจบมาทางสายเดียวกับคุณพ่อพ่อแม่สนับสนุนให้อยู่วงการตั้งแต่แรกไหมตอนแรกอาจจะยังไม่ได้สนับสนุนเต็มร้อยเท่าไหร่เพราะช่วงที่เราเริ่มรู้จักวงการบันเทิง ช่วงนั้นเรากำลังเรียนสวนกุหลาบเป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อจะเลือกสายการเรียนวิทย์คณิตศิลป์คำนวณ พ่อแม่ก็อยากให้เราเรียนเราเลยต้องเรียนก่อนช่วงแรกแต่พอเข้ามหาวิทยาลัย ได้มีโอกาสลองทำงานมากยิ่งขึ้นพอเริ่มจะประสบความสำเร็จพ่อแม่ก็มีส่วนผลักดันเขาไปไหนกับเราตลอด กลัฟกับมิวเป็นคู่จิ้นที่ดังมากแต่ตอนนี้สองคนแยกออกมาแล้วมีคนตั้งประเด็นคำถามว่า มิวกับกลัฟวันนี้ทะเลาะกันแต่กันไม่ได้เจอกันจริงไหม ไม่ครับเรามีงานคู่ร่วมกันอีกต่อจากนี้แต่ว่าอาจไม่ได้เยอะเท่าแต่ก่อน เพราะพี่เขามีเส้นทางความฝันของเขาเขาชอบร้องเพลงอยากเป็นศิลปินอาชีพส่วนผมอยากลองบทท้าทาย อยากทำงานในสายการแสดงด้วยสายงานอาจทำให้พี่เขาทำงานในส่วนของเขาเราทำงานในส่วนของเรา ทำไมมีข่าวบ่อยว่ามีปัญหากันก็เคยได้ยินบ้างอาจเป็นเพราะช่วงหลังๆเราไม่ค่อยได้เจอไม่ได้ร่วมงานกันแต่จริงๆก็เหมือนเดิม คุยไลน์กันมากกว่ามิวรู้ไหมเรามาเซ็นกับช่องสามน่าจะทราบครับน่าจะดีใจกับเราทำไมไม่ชวนเขามาด้วยพี่เขาอยากร้องเพลงโอกาสร่วมงานกันยากก็อาจจะมีโอกาสแต่ไม่รู้เหมือนกันว่าจะยังไง เรื่องละครมาเล่นช่องสามได้ยินมามีละครเรื่องหนึ่งหลายคนกรี๊ดกราดกันมากและหลุดไปเยอะมากดวงใจเทวพรหม ภาคต่อสุภาพบุรุษจุฑาเทพเป็นรุ่นลูกเขาบอกหนึ่งในนั้นคือกลัฟ อันนี้ผมยังพูดอะไรไม่ได้จริงๆต้องให้ผู้ใหญ่เคลียร์กันให้เรียบร้อยคุยกันให้เรียบร้อยก่อน ก็รอติดตามดีกว่าครับเราไม่รู้รายละเอียดข้างในแต่เราเห็นข่าวนี้ มีละครที่ต้องเล่นกับช่องสามต้องมีแหละครับแต่เราพูดเยอะไม่ได้จริงๆเห็นบอกว่ามีละครอีกเรื่องหนึ่งต้องเล่นกับนางเอกรุ่นพี่ระดับซูเปอร์สตาร์ช่องสาม รอติดตามครับรอลุ้นครับหัวเราะอยากให้เซอร์ไพรส์ถ้าใช่ก็ใช่ถ้าไม่ใช่ก็ไม่เจอครับ กังวลใจเรื่องการทำงานไหมต่อไปต้องมีไปประกบนักแสดงคนนั้นคนนี้กลัวแฟนคลับจะรู้สึกว่าไม่เหมาะกับกลัฟ จะรับมือกับเรื่องนี้ยังไง ผมว่าพี่ๆแฟนคลับของผมน่ารักทุกคนเขาพร้อมสนับสนุนเราทุกอย่างไม่ว่าจะเล่นอะไรไปคู่กับใคร เขาพร้อม support กับเราอยู่แล้วและเหมือนเป็นการพัฒนาอีกก้าวหนึ่งของเราด้วยพี่ๆก็ยินดี การแสดงต้องเรียนเพิ่มน่าต้องไปเรียนแน่นอนครับตื่นเต้นที่จะได้เจอการทำงานที่จริงจังเจอพี่ที่มีความเป็นมืออาชีพ ทั้งทีมงานและนักแสดงเนื่องจากเราค่อนข้างใหม่ในวงการละครด้วย ซีรีส์วายที่ไปเล่นกับมิวยังไม่โหดพอหรือใกล้ตัวเรา มันใกล้ตัวด้วยด้วยวัยตัวละครใกล้ตัวเราทำให้เราทำความเข้าใจค่อนข้างง่าย แต่พอมาเป็นละครแบบนี้จะมีความเป็นผู้ใหญ่มากยิ่งขึ้นไกลตัวมากขึ้น นอกจากร่วมงานกับช่องสามเห็นว่ามีเรื่องคอนเสิร์ต เป็นคอนเสิร์ตโปรเจกต์แรกที่ทำกับช่องสามเป็นคอนเสิร์ต live streaming เต็มรูปแบบจะขึ้นวันที่สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในงานก็จะมีทั้งหลายทั้งหลาย stage ให้พี่ๆได้รับติดตามและมี guest สุดพิเศษคิดว่าพี่ๆ แฟนคลับน่าจะรู้จักกันทุกคนยังบอกไม่ได้อยากเซอร์ไพรส์ให้รอดูในแอปช่องสามครับ กลัฟเคยมีคอนเสิร์ตในวันเกิดวันนั้นหนึ่งนาทีบัตรกี่ที่นะ ประมาณ สามพัน หนึ่งนาทีหมดเลยเป็นคอนเสิร์ตเดี่ยวครั้งแรกตื่นเต้นมากเราซ้อมกับคอนเสิร์ตนี้ ใช้เวลานานมากเป็นคนชอบร้องเพลง ร้องได้แต่ไม่ได้ร้องเพราะตอนแรกร้องเพี้ยนแต่พยายามพัฒนา skill ให้ร้องไม่เพี้ยน แต่ไม่ได้ถึงขั้นเพราะเหมือนนักร้องผมชอบแนวฮิปฮอปร้องเพลงให้ฟังก็ร้องได้ครับ ซี เอส สามบวกจัดเต็มแน่นอนมีแขกรับเชิญกี่คน ประมาณสามคนเชื่อว่าน่าจะรู้จักกันเขาไม่รู้ว่าคือใครแต่พอออกมาในงานคอนเสิร์ตน่าจะว้าว รู้จักกันมีคนถามว่ามีแฟนไหมไม่มีครับหาเวลานอนครับตอนนี้ดึกๆก่อนนอนบอกฝันดีไม่มีบอกตัวเองครับหัวเราะสเปคสาวเป็นไงเอาจริงๆผมไม่สเปคตายตัวไม่ได้ fix ว่าคมหมวยหรืออะไรแค่ดูว่าพี่เขาน้องเขา หรือใครก็ตามที่มาคุยกับเราเขาสามารถเข้าใจในหน้าที่การงานเราหรือเปล่าเพราะงานเราไม่มีเวลาด้วย ต้องทุ่มเทกับการทำงานค่อนข้างเยอะถ้าเราเหนื่อยกับงานแล้วเจอคนไม่เข้าใจงานกลับมาก็ทะเลาะกันอีก ก็ยิ่งทำให้การใช้ชีวิตเหนื่อยและยากมากขึ้นและที่สำคัญต้องรักครอบครัวเราด้วย แม่ห่วงไหมไม่รู้กรรชัยถามแม่ห่วงไหมแม่บอกยังไม่ให้มีแฟน แม่ภูมิใจไหมภูมิใจมากรู้สึกยังไงบ้างเหมือนเป็นดาวรุ่งดวงใหม่ในมุมอยู่วงการมานานคนที่ทะลุมาได้แบบนี้มีไม่กี่คน กลัฟเป็นหนึ่งในนั้นแล้วทะลุขึ้นมาเลยภาพที่เห็นตกใจมากรู้สึกยังไงกับชีวิตณวันนี้ ดีใจเอาจริงๆตอนแรกผมมีความฝันอยากดูแลครอบครัวได้ดูแลตัวเองได้ ใช้เงินตัวเองนำไปช่วยเหลือครอบครัวแต่ไม่คิดว่าความฝันนั้นจะมาเร็วขนาดนี้ด้วย เพราะช่วงโควิดที่ผ่านมาพูดตรงๆที่บ้านไม่ได้ประสบความสำเร็จเหมือนแต่ก่อนเพราะพิษโควิด ทำให้ธุรกิจค่อนข้างเงียบแต่พอเราได้ทำงานในจุดนี้เราก็มีงานมาเรื่อยๆทำให้เรานำรายได้ตรงนี้มาช่วยครอบครัวได้เราเหมือนเป็นเสาหลักให้ครอบครัวเราก็รู้สึกดีใจมากๆที่เราทำตามความฝันนี้ได้อยากบอกอะไรกับแฟนคลับหรือคนที่ไม่เคยรู้จักเรามาก่อนแต่วันนี้ช่องสามกลับมาแล้ว ก็ต้องขอบคุณพี่ๆแฟนคลับที่สนับสนุนและคอยเดินข้างๆกันจนผมมาถึงจุดนี้ได้ก็อยากให้ support ไปนานๆสำหรับใครที่ไม่รู้จักผมก็ขอฝากเนื้อฝากตัวไว้ด้วยนะครับผมเป็นน้องใหม่ครอบครัวช่องสาม กลัฟหล่อแบบของแท้หรือศัลยกรรมของแท้ครับมีดัดฟันอย่างเดียวไม่เคยศัลยกรรมเป็นอย่างนี้ตั้งแต่เกิดครับแต่โตขึ้น ตอนในละครตอนเด็กยังดัดฟันไม่เสร็จตอนนี้ก็ผ่านมา หกถึงเจ็ด ปีได้แล้วครับ ในวันได้กลับได้ร่วมงานกับช่องสามครั้งแรกในฐานะนักแสดงรับเชิญเป็นคุณติ๊กเจษฎาภรณ์ แต่วันนี้กลับมาอีกครั้งในฐานะครอบครัวน้องชายคนหนึ่งขอต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวช่องสาม ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับขอบคุณพี่หนุ่มครับขอขอบคุณข้อมูลที่นี่ ดอท คอม มาณโอกาสนี้ด้วยนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม กดกระดิ่งการแจ้งเตือนเพื่อจะได้ทราบถึงการอัปเดตคลิปใหม่ๆของทางช่องของเราและ เป็นกำลังใจให้ทางช่องของเราด้วยนะครับขอบคุณครับ